สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวเจาะลึกสถานการณ์โลกประจำวันกับผม ในค่ำคืนนี้ เรามีวาระพิเศษที่ต้องพูดคุยกันแบบยาวๆ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ณ กรุงเฮก ประเทศเนเธอร์แลนด์ ไม่ใช่เพียงแค่ข่าวการประชุมธรรมดา แต่เป็นจุดเปลี่ยนทางประวัติศาสตร์ของความยุติธรรมระหว่างประเทศครับ วันนี้คือวันที่ 16 ธันวาคม 2025 วันที่โลกได้เห็นการถือกำเนิดของคณะกรรมาธิการระหว่างประเทศเพื่อการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนสำหรับยูเครน หรือ International Claims Commission อย่างเป็นทางการครับ คุณผู้ฟังครับ ลองจินตนาการถึงภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นตลอดเกือบ 4 ปีของสงคราม บ้านเรือนที่พังทลาย ชีวิตที่สูญเสีย และเศรษฐกิจที่ย่อยยับ วันนี้บรรดาผู้นำจากทั่วยุโรปและพันธมิตรตะวันตก ได้มารวมตัวกันเพื่อบอกว่า ผู้ทำลายต้องเป็นผู้จ่าย และนี่คือก้าวที่ 2 ที่สำคัญที่สุดในกระบวนการทำให้คำพูดนั้นกลายเป็นความจริงครับ เราต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งนะครับว่า สงครามไม่ได้จบลงแค่ในสนามรบ แต่ยังต้องสู้กันต่อในสมรภูมิทางกฎหมายและการเงิน ซึ่งมีความดุเดือดไม่แพ้กันเลยทีเดียวครับสำหรับเหตุการณ์ในวันนี้ที่กรุงเฮก ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครน ได้เดินทางมาด้วยตัวเองเพื่อร่วมลงนามในอนุสัญญาจัดตั้งคณะกรรมาธิการนี้ ท่ามกลางการต้อนรับจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเนเธอร์แลนด์และสหภาพยุโรป บรรยากาศเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นครับ เพราะนี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดไปอย่างผู้รุกรานว่า โลกเสรีจะไม่ยอมปล่อยให้ความเสียหายนี้ผ่านไปโดยไม่มีการชดใช้ครับ คุณผู้ฟังครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้อย่างถ่องแท้ ผมต้องขอพาคุณผู้ฟังย้อนกลับไปดูโครงสร้างภาพรวมของกลไกการชดเชยระหว่างประเทศ หรือ International Compensation Mechanism กันก่อนครับ ระบบนี้ถูกออกแบบเหมือนเก้าอี้3ขาครับ ขาแรกคือสิ่งที่เราทำไปแล้ว นั่นคือทะเบียนความเสียหาย หรือ Register of Damage ที่ตั้งขึ้นเมื่อปี 2023 ทำหน้าที่เหมือนตู้รับเรื่องร้องทุกข์ครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านพัง ญาติเสียชีวิต หรือธุรกิจเจ๊ง ขานี้คือจุดเริ่มต้นครับ ส่วนขาที่ 2 คือสิ่งที่เรากำลังเปิดตัวในวันนี้ครับ นั่นคือคณะกรรมาธิการหรือ Claims Commission ซึ่งจะทำหน้าที่เหมือนศาลคอยตรวจสอบว่าคำร้องเหล่านั้นเป็นความจริงไหม เสียหายเท่าไหร่ และควรได้เงินชดเชยเท่าไหร่ครับ และขาที่ 3 ที่ยังเป็นโจทย์หินที่สุด คือกองทุนชดเชย หรือ Compensation Fund ซึ่งเป็นกระเป๋าเงินที่จะเอามาจ่ายจริงครับ ประเด็นที่น่าสนใจมาก และผมอยากชวนคุณผู้ฟังคิดตามก็คือ เรื่องของเงินครับ คุณผู้ฟังครับ การตั้งศาลหรือคณะกรรมการนั้นเป็นเรื่องหนึ่ง แต่การหาเงินมาจ่ายค่าเสียหายที่มีมูลค่ามหาศาลนับแสนล้านดอลลาร์นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยครับคำถามใหญ่ที่ค้างใจคนทั้งโลกคือ เงินจะมาจากไหน ทุกสายตาตอนนี้จ้องมองไปที่สินทรัพย์ของธนาคารกลางรัสเซียที่ถูกแช่แข็งอยู่ในยุโรปและชาติตะวันตกครับ มูลค่ารวมกว่า 300,000 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 280,000 ล้านยูโรครับ เงินก้อนมหึมานี้ส่วนใหญ่นอนนิ่งอยู่ที่สถาบันการเงินยูโรเคลียร์ในประเทศเบลเยียมครับ คุณผู้ฟังครับ เรื่องนี้มีความซับซ้อนและละเอียดอ่อนมากครับ ฝ่ายหนึ่ง อย่างสหรัฐและพันธมิตรสายเหี่ยว มองว่าเราควรยึดเงินก้อนนี้มาเลย แล้วเอามาจ่ายให้ยูเครน เพราะถือว่าเป็นความชอบธรรมทางศีลธรรม แต่ในอีกมุมหนึ่ง ฝ่ายยุโรป โดยเฉพาะธนาคารกลางยุโรป ฝรั่งเศส และเยอรมนี กลับมีความกังวลอย่างมากในเรื่องข้อกฎหมายครับ พวกเขากลัวว่าการยึดทรัพย์สินของรัฐบาลต่างชาติโดยตรง อาจจะไปละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ เรื่องความคุ้มกันของรัฐ หรือ sovereign immunity และอาจจะทำลายความน่าเชื่อถือของสกุลเงินยูโรทำให้นักลงทุนทั่วโลกไม่กล้ามาฝากเงินในยุโรปอีก เพราะกลัวโดนยึดครับ นี่คือทางสองแพร่งที่ยากจะตัดสินใจครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้คือการประกาศว่าเราจะเดินหน้าต่อ แม้ว่าเรื่องเงินยังตกลงกันไม่ได้ 100%ก็ตามครับ โดยในระยะสั้นนี้ ยุโรปได้เลือกใช้วิธีการนำดอกเบี้ยหรือผลกำไร ที่งอกเงยจากสินทรัพย์รัสเซียเหล่านั้น มาปล่อยกู้หรือช่วยเหลือยูเครนไปก่อน แต่ตัวเงินต้นก้อนใหญ่นั้น ยังคงถูกแช่แข็ง และเป็นประเด็นถกเถียงต่อไปครับ คุณผู้ฟังครับ ลองมองในมุมของเหยื่อสงครามบ้างครับสำหรับคุณป้าที่เสียบ้านในเมืองคาคิฟ หรือครอบครัวที่เสียหัวหน้าครอบครัวไปในการสู้รบ การมีคณะกรรมาธิการนี้เกิดขึ้น มันคือแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่มันคือการได้รับการยอมรับหรือ recognition จากประชาคมโลก ว่าความเจ็บปวดของพวกเขาเป็นเรื่องจริง และมีคนต้องรับผิดชอบครับ กระบวนการนี้อาจจะใช้เวลายาวนานครับ อาจจะเป็น 5 ปี 10 ปี หรือนานกว่านั้น เรามีบทเรียนจากอดีตนะครับ อย่างเช่น ตอนที่อิรักบุกคูเวต สหประชาชาติใช้เวลากว่า 30 ปี ในการจัดการเรื่องเงินชดเชย ผ่านคณะกรรมาธิการ UNCC แต่กรณีของยูเครนนั้นต่างออกไปครับ เพราะรัสเซียเป็นมหาอำนาจที่มีอาวุธนิวเคลียร์ และมีอำนาจยับยั้งใน UN ดังนั้นเราจึงไม่สามารถใช้กลไกของ UN ได้โดยตรง ยุโรปและพันธมิตรจึงต้องสร้างกลไกนี้ขึ้นมาเอง ภายใต้กรอบของสภายุโรป หรือ Council of Europe ครับ ซึ่งถือเป็นการสร้างนวัตกรรมทางกฎหมายครั้งใหม่ของโลกเลยทีเดียวครับ คุณผู้ฟังครับ อีกประเด็นที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย คือบริบททางการเมืองในปี 2025 นี้ครับ ปีนี้เป็นปีที่มีความเปลี่ยนแปลงสูงมาก โดยเฉพาะผลการเลือกตั้งในสหรัฐ และนโยบายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่กลับมาดำรงตำแหน่งอีกครั้ง หลายคนกังวลว่าสหรัฐอาจจะผลักดันให้เกิดการเจรจาสันติภาพ ที่อาจจะมีการนิรโทษกรรม หรือยกเว้นความผิดให้รัสเซียเพื่อแลกกับการหยุดยิง หากเป็นเช่นนั้นจริง คณะกรรมาธิการที่เราเปิดตัวกันในวันนี้จะกลายเป็นหมันหรือไม่ นี่คือคำถามที่ผู้นำยุโรปตระหนักดีครับ และนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาเร่งเปิดตัวคณะกรรมาธิการนี้ให้เร็วที่สุด เพื่อสร้างความจริงที่เปลี่ยนแปลงยากหรือ fait accompli เอาไว้ครับ คือไม่ว่าการเมืองจะเปลี่ยนไปอย่างไร โครงสร้างทางกฎหมายนี้จะยังคงอยู่ และสิทธิในการเรียกร้องของเหยื่อจะไม่ถูกลบเลือนไปง่าย ๆ ครับ คุณผู้ฟังครับ ความท้าทายของการทำงานของคณะกรรมาธิการนี้ยังมีอีกมากครับ ลองนึกภาพเอกสารคำร้องนับล้านฉบับที่จะหลั่งไหลเข้ามา คณะกรรมการจะตรวจสอบอย่างไรให้ทัน จะแยกแยะอย่างไรว่า บ้านพังเพราะระเบิดรัสเซียจริง หรือพังเพราะเก่าทรุดโทรมอยู่แล้ว นี่คือโจทย์ทางเทคนิคที่ท้าทายมากครับ ซึ่งคาดว่าจะมีการนำเทคโนโลยี AI และ Big Data เข้ามาช่วยในการประมวลผล และอาจจะใช้วิธีการพิจารณาแบบกลุ่ม หรือ Mass Claims สำหรับเคสที่มีลักษณะคล้ายกัน เพื่อความรวดเร็วครับ นอกจากความเสียหายทางวัตถุแล้ว ยังมีความเสียหายทางจิตใจ ความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อม และมรดกทางวัฒนธรรม ซึ่งประเมินค่าเป็นตัวเงินได้ยากมากครับ แต่คณะกรรมาธิการชุดนี้ได้รับมอบหมายให้ครอบคลุมถึงเรื่องเหล่านี้ด้วยครับ ซึ่งนับเป็นว่าภารกิจที่ทะเยอทะยานและท้าทายความเป็นมนุษย์อย่างยิ่งครับ คุณผู้ฟังครับ การประชุมที่กรุงเฮกในวันนี้จึงไม่ใช่แค่พิธีกรรมทางการทูต แต่มันคือการประกาศสงครามในอีกรูปแบบหนึ่ง คือสงครามเพื่อความยุติธรรมครับ รัสเซียเองก็ได้ออกมาตอบโต้ทันควันครับ โดยระบุว่าการกระทำของยุโรปเป็นสิ่งผิดกฎหมาย และขู่ว่าจะยึดทรัพย์สินของบริษัทตะวันตกที่ยังเหลืออยู่ในรัสเซียเป็นการตอบแทน นี่คือสัญญาณว่าการต่อสู้ทางกฎหมาย หรือ lawfare นี้จะยืดเยื้อและดุเดือดไม่แพ้การสู้รบในสนามเพลาะเลยครับ อย่างไรก็ตามครับสำหรับชาวยูเครน นี่คือก้าวสำคัญที่พวกเขาต้องการ เพื่อให้มั่นใจว่าเมื่อสงครามจบลง พวกเขาจะมีทุนรอนในการฟื้นฟูประเทศ และผู้กระทำผิดจะไม่ได้ลอยนวลไปเฉยๆครับ สุดท้ายนี้ครับคุณผู้ฟัง ผมอยากฝากข้อคิดไว้ว่า ความยุติธรรมระหว่างประเทศนั้น มักจะมาช้าเสมอครับ แต่วันนี้โลกได้แสดงให้เห็นแล้วว่า อย่างน้อยที่สุด มันก็กำลังเดินทางมา การเปิดตัวคณะกรรมาธิการที่กรุงเฮกในวันนี้ คือการปักหมุดหมายที่สำคัญว่า ในศตวรรษที่ 21 นี้ การใช้กำลังทหารเข้ารุกรานเพื่อนบ้าน จะต้องมีราคาที่ต้องจ่าย และราคานั้นจะถูกคิดคำนวณอย่างละเอียดทุกบาททุกสตางค์ผ่านกลไกที่เราได้เห็นกันในวันนี้ครับ เราคงต้องติดตามกันต่อไปยาวๆครับว่า กองทุนนี้จะระดมเงินได้จริงเมื่อไหร่ และเหยื่อรายแรกจะได้รับเงินชดเชยเมื่อใด แต่สำหรับวันนี้ถือเป็นรุ่งอรุณใหม่แห่งความหวังของชาวยูเครน และเป็นบรรทัดฐานใหม่ของกฎหมายโลกครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังการวิเคราะห์เจาะลึกในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในรายการช่วงต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ